วันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวนะครับ ตัว100วัตต์ตัวรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับผม อันนี้ติดตั้งอยู่ใน x adv 750 นะครับผม แสงที่เห็นนี่คือแสงไฟต่ำนะครับ แล้วดูแสงนะครับ ไม่แยงตาเลยนะครับ สาดลงพื้นเต็มๆนะครับ แล้วยังได้แสง จุดตำแหน่งใกล้มาเพิ่มด้วยนะครับผมนะ ไม่ต้องมาติดไฟใกล้ๆเพิ่มอีกหนึ่งคู่อะไรแบบนี้ไม่ต้องแล้วคู่เดียวจบเลยนะครับ ดูแสงนะครับผม อย่างที่บอกครับ Matrix LED นะครับ ก็จะได้เป็น ตรงกลางนะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ผมในแสงสี่เหลี่ยมนะครับ แสงที่เห็นเป็นท้องตรงนี้นะครับ ก็คือแสงช่วยนะครับ ในการเห็นถนนที่ยาวมากขึ้นนะครับ ผม มันได้ระยะ ไกลมากครับนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ไปถึงนู่นเลยนะครับล้อรถกระบะนู่นนะครับ ผม นี่นะครับ ส่วนไฟสูงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟสูงให้ดูนะครับ อันนี้สูงต่ำนะครับ ก็จะเป็นเหลืองบนขาวล่างนะครับ ดูระยะนะครับ และความเข้มของแสงนะครับ ตรงกลางนะครับ คุณขี่รถ ใช้ได้ใช้แน่นอนนะครับ อันนี้ปิดนะครับ ไฟหน้าเดิมนะครับ จะแสงประมาณนี้นะครับ ผม ไฟต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันครับ ไฟสูงอย่างเดียวครับผม อันนี้สูงอย่างเดียวก็คือแสงสีเหลืองนะครับ ถ้า วิ่งแบบที่มืดๆนะครับ ผมว่าโคตรแจ่มนะครับ ผม อันนี้เป็นคันแรกที่ได้ติดนะครับ ก็จะได้เห็นลักษณะแสงที่แตกต่างมากมายนะครับ ผมกับ แต่ละรุ่นหรืออีกรุ่นหนึ่งของเรานะครับ100 วัตต์ของเราก็แสงจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ผม อันนี้บอกเลยระยะไกลมากครับ ดูแล้วแบบ จบสุดๆอ่ะลูกค้าครับ นะครับ ต้นแสงอยู่นี่นะครับ นู่นปลายแสงอยู่นู่นเลยนะครับ ผม สนใจก็ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ราคาเปิดตัวนะครับ พิเศษให้เลยนะครับ4650ครับ หลังปีใหม่นะครับ ขึ้นราคานะครับ ไม่ใช่ราคานี้นะครับ ผม อันนี้เราเปิดตัวให้นะครับอันนี้ไฟสูงไฟพาสนะครับ ไฟสูงค้างนะครับ ผม เป็นเหลืองล้วนนะครับ ถ้าเราเปิดต่ำอยู่แล้วพาสไฟนะครับ จะเติมเหลืองมาแบบนี้นะครับ เห็นชัดเจนแน่นอนครับ ไฟสูงก็คือไฟสูงนะครับ อย่าใช้งานผิดประเภทกันนะครับ ผมแล้วเดี๋ยว ให้ดูย้อนสอนให้ดูอีกทีนะครับ ผม รถคันนี้นะครับ เวลาวิ่งนะครับ ผมแสงจะวิ่งเป็นแบบนี้เลยนะครับ แสงที่คุณเห็นเนี่ยนะครับ มันจะเป็นแสงแบบ ส่องใกล้ๆนะครับ อันนี้อีกชุดหนึ่งนะครับ ก็คือหลอดเดียวกันนั่นแหละนะครับ แต่มันทำได้2ช่วงเลยนะครับ แล้วก็มาเป็นช่วงนี้นะครับ ที่ไว้สาดไกลนะครับ ผมเห็นไหม สาดโคตรไกลครับ ผมดูผมเดินมาประมาณ 3-4 ช่วงคันรถแล้วนะครับ ยังไม่สุดแสงเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม สนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดติดตั้งบนรถนะครับ ตอนรีวิวเรารีวิวแค่ชนกำแพงให้ดูนะครับ พอติดตั้งบนรถผมว่าจบแน่นอนครับตัวนี้นะครับ แต่ติดตั้งได้รถที่ 300 ซีซีขึ้นไปนะครับ หรือแบตเตอรี่ มากกว่า 8 แอมป์นะครับผม